ฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดวัคซีนตรงไหนเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นต้องทราบกราฟนี้ก่อนครับว่ามันหมายถึงอะไร แกน x นะครับ หมายถึงตั้งแต่เราเริ่มได้รับเชื้อมา จนถึงมีอาการหรือ symptom เนี่ยนะครับ แล้วก็จนเชื้อหมดออกจากตัวเรา เทียบกับแกน y ก็คือเริ่มมีตัวไวรัสเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราได้รับเชื้อมานะครับ สีเหลืองเนี่ยจะมีปริมาณเชื้อไวรัสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดสูงสุด แล้วก็เชื้อก็ลดปริมาณลงเรื่อยๆ จนหายนะครับ กราฟบนนี้หมายถึงกรณีที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ เมื่อเราได้รับเชื้อมาแล้ว ปริมาณเชื้อจะเพิ่มขึ้นถึงระดับหนึ่ง สูงมากถึงระดับหนึ่ง ถึงจะเริ่มมีอาการบ่งบอกออกมาว่าติดโควิดนะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีกราฟล่าง หลังจากที่เราได้รับเชื้อมาแล้ว มีปริมาณไวรัสเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแหละ เราก็จะเริ่มมีอาการเลยครับ สาเหตุเพราะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนไปแล้ว ร่างกายเราจะเริ่มจดจำรูปร่างของเชื้อไวรัสแล้วครับว่ารูปร่างมันมาเป็นแบบนี้ เมื่อได้รับปริมาณเชื้อเล็กน้อยเท่านั้นปุ๊บร่างกายจำได้ ร่างกายก็จะเริ่มมีปฏิกิริยาต่อสู้กับเชื้อโควิดทันที จึงเริ่มมีอาการเร็วกว่ากรณีที่ไม่ฉีดนะครับ สรุปว่าถ้าเราไม่ฉีดวัคซีน อาการจะแสดงออกช้า แต่ถ้าเกิดเราฉีดวัคซีน อาการจะแสดงออกเร็วกว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ จุดนี้คือข้อดีของการที่ฉีดวัคซีนครับ เราจะเริ่มมีอาการหลังจากที่เราได้รับเชื้อไปปริมาณไม่เยอะ เราเริ่มมีอาการแล้ว เราก็จะได้รีบรักษาได้ทันนะครับ สรุปก็คือถ้าเราไม่ฉีดวัคซีน อาการจะเกิดขึ้นช้า ถ้าเราฉีดวัคซีน อาการเกิดขึ้นเร็ว เป็นผลดีกับเราในการที่จะรีบรักษาได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมมาตรการทางสังคมที่สำคัญก็คือจะต้องสวมแมสมิดชิด ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อยู่ห่างกันนะครับ เพื่อต่อสู้กับโควิด เราต้องฉีดวัคซีนด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือวัคซีนกันตายนะครับ กันเจ็บป่วยหนัก แต่ไม่กันติดนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอนะครับ จากใจหมอย้งครับ